สวัสดีครับวันนี้กับ dontink React สำหรับวันนี้ผมอยู่กับวงที่เพิ่งเดบิวต์ไปหมาดๆเลยนะผม แล้วก็ comeback เลยนะ เพราะว่า มีสมาชิกใหม่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็เลยอาจจะเป็นแบบ special single อะไรประมาณนี้นะผม
Yes.
ก็ไปกันเลยดีกว่าผมวันนี้เราอยู่กับวง Billlie กับ comeback เป็น comeback ไหม ก็เป็นนะเหมือนว่าจะขึ้น stage ด้วยนะครับ เป็น comeback เลยกัน <laughs> กับ comeback ล่าสุดนะเพลง Snowy Night นะครับผม จริงๆแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าเหมือนเป็น special single ต้อนรับน้อง sheon นะครับ หรือว่าคิมซูยอนของผมเอง น้องได้ขึ้นปกด้วยนะโหโคตรสวย เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู สวยมาก ไปไม่ต้องพูดเยอะนะครับ ไปรับชมกันเลยดีกว่า ก่อนจะรับชมนะผมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ตอนที่ผมฟัง teaser เนี่ย นึกถึงเพลงไทยเลยนะ <laughs> feel แบบ เขาเรียกว่าเพลงแบบเพลงไทยสมัยนี้เลยนะ พวกThe Toys หรือว่าเพลงแบบ ที่มี beat แบบนะ beat สวยๆ นิ่มๆ ฟังละมุนละมุนนะครับ ไปกันเลยดีกว่า Mystic นะครับ ค่ายของน้องนะ Christmas Day น่าจะ feel แบบ dark Christmas นะ teaser โคตรหลอนอะเดี๋ยวผมใส่ไว้ให้ดูอยู่แล้วแหละ ตอนต้นคลิปนะ MV มีความแบบตุกๆนะ เนี่ยฟัง beat ดิ เหมือนเพลงไทยเลย ใช่ปะ โอ้ยเอ้ยอันนี้ไม่หลอนนะ แต่ teaser โคตรหลอนนะโอ้ยชอบ โอ้หวานเจี๊ยบ อะไรเนี่ย คุณมุน มุนซัว ซูฮยอน คนนี้ก็น่ารักนะผมว่าชอบอยู่พอสมควร ซึกิปะ น้องคนนี้ก็น่ารักน้องมักเน่ใช่ปะ อ๋อมีเรียงแบบเป็นเรื่องด้วยนะ chapter 1 2 3 อะไรอย่างงี้ ใน teaser เหมือนจะเป็น chapter 5 นะที่แบบหลอนๆหน่อย แต่เพลงหวานนะ เฮ้ย ต้นไม้กินคน skill member ผมว่าคุณภาพอยู่นะ อวยปะไม่หรอก ของจริง โหโดนจับตัวไปนะ <laughs> ฮารัมกับซึกิใช่ปะ โดนจับไปใช้งาน ฮารัมนี่ก็สวยนะ เหมือนวันที่ปล่อยเพลงเนี่ยก็มี stage ด้วยนะแบบขึ้น stage เลยนะครับ เดี๋ยวผมไปตามดูหน่อย
어두운 밤하늘 마저도 비춰주는 달처럼 차갑던 나를 녹이는 내 손 안에 작은 빛 두 손에 담긴 크리스마스 night 지루했던 밤을 밝혀 눈 멀되게
<laughs> มีแบบมาสคอตมาเต้นด้วยนะ เพลงดีนะ ละมุนมากเพลงนี้ ชื่อ member blank ไป 2-3 คนนะ ในหัวผมนะ ช่วย ออกแค่นี้เดียวเมื่อกี้ก็น่ารักแล้ว คืออะไร ฝันเหรอ ฝันว่าได้กลับมาหรือเปล่า หรือว่ามันมีโลกในกระจกกับโลกจริง จบเอวนะ ก็จบกันแล้วผมสำหรับ reaction เพลง Snowy Night ของ Billlie วู้เพลงเนี่ย ถ้าฟังแต่ beat นะ คือแบบของไทยเลย เพลงแบบวัยรุ่นไทยช่วงนี้เลยนะผม แล้วก็ละมุนมากนะ ผมชอบนะ เพลงนี้ เข้า playlist แน่นอนนะครับ อาจจะไม่ค่อยได้หวีดน้องชยอนเท่าไหร่นะ เพราะว่าแหมแต่ที่หนึ่งในใจอยู่แล้วนะน้องชยอน มาหวีดท้ายคลิปแล้วกัน <laughs> ก็ขอฝากวง Billlie ไว้ด้วยแล้วกันนะผม OT 7 ไปเลยนะ ส่วนจะเมนใครเนี่ยก็เลือกตามสะดวกเลยนะผม ดีๆทุกคนจริงวงนี้โอ้โหคุณภาพ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้กันนะผม ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะผม อันยอง